เอาล่ะทุกคนนะมีอะไรใหม่ให้ถ่าย นี่นี่ก่อน ช่างมันดีกว่ามามาดูอันนี้ดีกว่าซึ่ง อันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งต่อสิบสามนะฮะมาจากชื่อชื่อที่ทำวันนี้ ไม่แน่ใจชื่อว่า Fantasy Alphabet Series นะฮะ นี่ มีชื่อรุ่น อี เอ ศูนย์หนึ่ง ด้านหลังก็มีเตือนมีบอกของกันเหมือนเดิมนะฮะ มาเปิดดูเลยดีกว่า เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเลย อือเออ เอามาเรียกมาก่อน นี่ด้วย <laughs> ก็จะมีสติกเกอร์ให้นะฮะนี่ สติกเกอร์ต้องเอาไปนั่งติดเองมีคู่มือ บอกกันหน่อย นี่ มีคู่มือบอกใส่น่าจะเป็นส่วนหนึ่งนะฮะ มีแผงนี้อันนี้ไม่ไม่มีอะไรเอาออกเลย มันก็จะมีทั้งหมดสองชั้นนะอันนี้ชั้นสองอันนี้ชั้นหนึ่งดูชั้นแรกก่อน ชั้นแรกก็จะมีเป็นตัวนี้นะฮะ นี่เป็นที่ขับก็กำลัง ขยับได้ นิดหน่อย อ่ะก็เดี๋ยวต้องประกอบแต่เดี๋ยวค่อย แล้วก็จะมี เป็นตัวนะฮะนี่ ตัวคนข้างล่างนี้เอาออกมาได้ เดาว่าน่าจะเป็นไว้สำหรับขยับพวกนี้ อ่ะ เอาไปเขาก็มีดีเทลนะฮะอุ้ย ทางขาข้างซ้ายเนี่ยก็จะมีเป็นกางเกงขา ส่วนฝั่งนี้จะมีตรงนี้เป็นขาขานะฮะด้านหลังก็จะมีรอยขาดด้วยเหมือนกัน นี่ เหมือนเอาเศษผ้าพวกนี้มาทำส่วนแขนนี่เหมือนเดาว่าเป็นแขนเทียมนะฮะ ขาดมาก แล้วก็จะมี เอาแบบ ก็จะมีเป็นหัวนะฮะแต่กำลังเงยอยู่ รู้สึกแบบเห็นแล้วปวดคอแทนมากดู ผมว่าน่าสำหรับตอนขี่อย่างเงี้ย นี่ก็จะมีดีเทลว่ามีใส่ติ่งหูบ้างอะไรบ้างผมไม่รู้ว่ามาจากเรื่องอะไรเลยยังไง บอกอะไรไม่มาก ส่วนนี้เป็นปืนนะฮะมันงอด้านหน้าได้นี่ ด้านในก็จะมีเป็นเหมือนกระสุน นะโอเค มาดูอีกชั้นหนึ่งดีกว่า นั่นก็จะมีเป็นส่วนประกอบต่างๆนะเดี๋ยวค่อยมาว่ากัน มีเป็นหัวปกตินะฮะกับแว่น แล้วก็มีเหมือนเป็นบุหรี่ข้างในนี่ตรงนี้ตรงนี้บุหรี่เล็กๆเลย นี่ ส่วนนี้เป็นมือนะฮะ มีมือหลายแบบมีทั้งมือสองนิ้ว มือนิ้วเดียวอย่างนี้ เอามีแค่แบบ้าง <laughs> นะ อืม อันนี้เป็นปีก อันนี้ส่วนประกอบ มาดูที่ฐานดีกว่า ก็จะเป็นเหมือนฐานแบบที่ล้างอะไรพวกนี้นะฮะ มีพวกนี้ด้วย ตรงกลางนี่เป็นร่องนี้ไว้ใส่อันนี้ฮะ เป็นเสาน่าจะเชื่อมกับไอตัวเครื่องนี้ เนี่ยมีเป็นอิฐบนนี้ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวเอ่อ จะให้ดูคร่าวๆแล้วกัน ก็จะมีเป็นเนี่ยที่บิดนะฮะ <laughs> ที่บิด มันเอาไว้ใส่ตัวนี้หมดเลยส่วนใหญ่ ก็ไม่ค่อยมีอะไรมาก เดี๋ยวจัดท่าให้ดูดีกว่า มา ไม่ได้ใส่หมดทุกอันนะ เพราะว่ายังไงสุดท้ายก็ต้องเอาออกอยู่ดี คิดว่าต้องเอาออกอยู่ดีนะคะ ก็เลยไม่ได้ใส่ไว้หมด ก็ได้มาประมาณนี้ นี่ ก็กำลังยืนใส่ถุงมือ <laughs> มันก็เป็นอะไรที่เท่มาก ส่วนนี้นะมามีให้ประกอบเยอะอยู่ก็ยากใช้ได้ แต่ก็ไม่ได้ยากมากเพราะมีเขามีคู่มือมาให้ละ มันไม่ได้มีชิ้นส่วนเยอะ มันแบบใส่ดีเทลเยอะมาก มีแบบอะไรพวกนี้ด้วย มีสติกเกอร์มาให้ติด มีแบบรอยผ้าแผลพวกนี้อย่างมีครบ เดาว่าถ้าเทียบกับของจริงน่าจะใกล้เคียงมากๆ ก็จบคลิปเลยแล้วกัน นี่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ คลิปต่อไปไปเลยติดตาม บ๊ายบาย